อันนี้ก็ทำคลิปรีวิวสินค้าครับ สินค้าดีๆของบริษัท Perfect Life ครับอันนี้ก็เป็นโจรี่ ไฟเบอร์ทำความสะอาดลำไส้ใช่ไหมครับ วิธีทานไฟเบอร์ให้ถูกวิธีนะครับ ก็ โจรี่ก็จะเป็นซองแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นซอง สีทองครับ สีทองเนี่ยอีกกล่องจะมีสิบสิบสิบซองครับครับ โจรี่ใช่ไหมครับ ถ้าใครทานโจรี่จริงๆให้ถูกวิธีคุณมีขวดเค้กนี่ก็ดีครับ หรือจะเป็น ขวดน้ำดื่มก็ได้ครับ ในการวิธี ดื่มโจลี่ที่ให้ถูกวิธีนะครับ นี่แล้วก็ โจลี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ฉีกโจลี่เข้าไปเลย ที่เข้าไป ใน เชคเลยครับเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ก็เป็นซองสีทองนะครับ